สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องและอาจารย์ทุกท่านครับผม มาพบกันกับเช้าวันอาทิตย์ครับผม พาพี่น้องออกมาเลาะป่า ต่อนกเขาใหญ่เช่นเคยครับผม ก็มาถึงหมายแล้วครับ <laughs> ก็มากับ จานเยิ้มเซียนเปมเหมือนเคยครับผม3 คนครับ <laughs> ก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปแล้วครับผม ก็เอาเป็นเจ้าสายฟ้าออกมาครับผมวันนี้ ยังเงียบอยู่เลยครับผมตอนนี้ ยังไม่มีนกป่าขันซากตัวเลยครับ ก็เป็นไม้ใกล้บ้านคลองสีเนี่ยครับผม คลองสีลำลูกกา เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นนกก่อนนะครับผม หาขึ้น แถวนี้แหละครับ นะครับต้นที่ใส่ครับ นี่เซียนแปม เซียนแปมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เซียนแปมก็จานเยิ้มครับผม นางอยู่นู่น จานเยิ้ม เอา ขึ้น ฝั่งนู้นครับ เซียนแปมก็ ช่วงนี้ก็ ขาดนกโตครับผม
เอาไว้ที่บ้านหมดเลยครับผมไม่ได้เอามาเลยครับผม
นกโตอยู่บ้านนอกหมดครับ เลยไม่มีอะไรเล่นเลยครับ <laughs> จานเยิ้มครับผม จานเยิ้ม จานเยิ้มสวัสดีครับผม
ดีครับ
<laughs> เมื่อวานก็ <laughs> เมื่อวานจานเยิ้ม ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ครับผม <laughs> เอานกมาฝึกครับเมื่อวาน วันนี้เอาที่เด็ดมาเลยครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับผม สายฟ้าคันเรียกอยู่ครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับผม นกจานเยิ้มได้ลุ้นแล้วครับผมตอนนี้ นกป่าเข้ารวมแล้ว นกป่าก็เงียบเหมือนเดิมครับผม เข้าไปใกล้พเนียดเลยครับ ต้นนี้ครับ นกป่าก็ไม่สู้เลยครับ ลุ้นกับพี่น้อง ว่าจะมันหรือเปล่า
គឺ
เจ้าสายฟ้าก็มีนกเขาแล้วนะครับผม
ក៏ហើមកវិទ្យាក៏គិចហើគិច
นกป่าเสียงเล็กครับผมตัวนี้ นี่
ព្រី
นี่ปรี
เถียงกันอยู่ครับผมนกป่าอยู่ด้านบนครับ เรียกกันอยู่ครับ ส่วนของจานเยิมก็ยังไม่เหยียบครับผม บินเข้าบินออก จะเหยียบไม่เหยียบนั่นครับผม เสียงเล็กๆครับผมเสียงเล็กครับ นะ
ហេអូ
ครับ
ตุ้มดันมุกพนิดเอง
โดดไปโดดมาอยู่ครับผม 2-3 ตัวครับผมไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนครับ <laughs> นี่ เดี๋ยวรอลุ้นครับพี่น้องครับได้ลุ้นอยู่ครับผมไม้แรก
เหมือนจะเหลือ
จานเยิมเดินไปเช็คดูแล้วครับผม นกโตเงียบครับ ไม่รู้ว่าเหยียบหรือไม่เหยียบครับผม เจ้าสายฟ้าผมก็ไปชิดพะเนียดแล้วครับผมตอนนี้ก็โอ้ไม่เหยียบเลยครับ เข้าไป2 ตัวครับผม ดูดีอยู่ครับวันนั่น เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับผม ว้าว
เหยียบแล้วครับผม จัดเลยครับจัดแล้วครับ
เหยียบแล้วครับผม
เรียบร้อยแล้วครับผมเจ้าสายฟ้าใช้เวลา ไม่ถึง20 นาทีครับผมไม้แรก
มา
มาแล้วครับผม อ่ะเดี๋ยว ไปดูกันครับผม ตัวหนึ่งบินออกไปแล้วครับผม เข้ามา2 ตัวครับผมไม่รู้ว่า ตัวไหนครับผม โอ้ ลูกอีกแล้วครับผม ไม่ใช่ครับผมตัวเสียงเล็กที่เข้ามาเถียง ไม่เหยียบครับ ติดลูกก่อนครับผม นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเอาลงมาดูครับผม โอ้ มานกเด็กอีกแล้วครับผมเช้านี้ เสียงเล็กไม่เหยียบครับตัวนี้เหยียบก่อนครับผม อ๋อ ถือว่ามาแล้วผม แต้มแรกมาแล้วครับผมเจ้าสายฟ้า สุดยอดครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะกันครับผม นี่ครับผม มาแล้วครับแต้มแรก ส่วนจานเยิ้มก็ เข้าไปเช็คเมื่อกี้ก็เรียบร้อยแล้วครับนี่เซียนแปม ถือมานี่ครับผมนี่
เรียบร้อยครับผม
<laughs> จานเยิ้มก็จัดครับผม ส่วนผมก็จัดเหมือนกันเอ้า
ก็
สองแต้มมันๆพร้อมกันแล้วครับผมเช้านี้เอ้า ยังไงก็ รอลุ้น กันอีกครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเอานกลงย้ายไม้ดีกว่าครับผมพี่น้อง หลังจาก ได้กันคนละแต้มกับ การเยิ้มก็ ขึ้นดู คอนเดิมครับผม สักพักหนึ่งแล้วครับก็ ไม่มีนก ป่ามาเลยครับผม เดี๋ยวจะพากันย้ายลง เข้าไปข้างในนู้นนี่ครับผม อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันไม้ใหม่ครับผม มาถึงอีกไม้แล้วผมนี่ ขึ้นไว้ต่ำๆครับผม ว่าจะเข้ามาใส่ในนี้ก็มีแต่มดแดงครับผม ไม่มีต้นขึ้นเลยครับนี่ ขึ้นต้นนี้แหละครับ อ่ะ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับ นี่เอาแล้วครับ จานเยิ้มเอาลงแล้วครับจานเยิ้มโดนกระปูดครับผมเมื่อกี้ <laughs> จานเยิ้มเจอกระปูดครับ ชายน้อยชายน้อย เกือบไปแล้วชายน้อย
ฉันชื่อ เหลือแต่ชื่อ
<laughs> เจอกระปูดเล่นครับผมเมื่อกี้ อ๋อ จานเยิ้มจะเอาไปใส่ฝั่งโน้นดูครับผม ลองดูอีกสักนิดครับผม ส่วนของผมก็
ได้ดังปริง
บิ นเข้าบินออกบินเข้าบินออก มีแต่นก เด็กครับ
ไปหาเอากระปูนสักตัวครับ เมื่อกี้ไม่ได้ครับ
ลมก็ลมครับพี่น้องโอ้ลมแรงครับผมวันนี้ ตอนนี้ก็สกอร์ก็ยัง2แต้มเหมือนเดิมครับผม ไม่รู้ว่าจะมาหนีหรือเปล่าครับดูยังไงไม่รู้ครับผมลมครับ เดี๋ยวรอลุ้นอีกกันอีกสักหน่อยครับ ก็ย้ายมาแล้วครับ ย้ายมาขึ้นต้นนี้ครับผม มาคู่กันอยู่แถวนี้ครับผมเมื่อกี้ต้นนี้ครับ จานเยิ้มเมื่อกี้ก็ต้นนู้นครับผมตอนที่จานเยิ้มใส่เจอกระปูดก่อนครับ เลยแกย้ายไปฝั่งนู้นครับ เลยผมเลยเอาของผมมา ขึ้นไว้ดูบ้างครับผม คู่กันอยู่เมื่อกี้ตรงนี้เองครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับผม พากันเอานกลงแล้วครับ ได้เวลากลับแล้วครับผมตอนนี้ ลมก็ลมครับ ต่อนกไม้สนุกเลยครับ <laughs>
เราเศร้าลุม
ลมแรงครับ วันนี้ก็ได้คนละ 2-3 ไม้ ครับจานเยิ้มครับ จัดมา2แต้ม นี่
หลิวตันคู่อางครับ
คนละแต้มครับผม มีแต่นก อะไรไม่รู้ครับผม <laughs> ไม่มีขันสักตัวเลยครับที่เข้ามาฮะ ถือว่ามาแล้วครับผมวันนี้ ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม ก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้พวกเรา3คน ก็ลาไปก่อนครับผมเจ๊แปมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จาน
สวัสดีครับ
ครับผม เอาเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ